เคยไหมครับ อยากคิดจะเริ่มลงทุนแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่แปลกครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่อยากเริ่มลงทุนครับ แต่ทำไมการลงทุนมันดูยากอะไรขนาดนั้นทำไมมันดูมีอะไรเยอะแยะมากมายครับ ที่เราไม่เข้าใจและดูน่ากลัวเห็นแล้วรู้สึกแพนิคกันเลย ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับที่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันในช่วงครั้งแรก แต่พอผมเข้าใจเรื่องนี้ มันทำให้ผมลงทุนได้ง่ายขึ้น เข้าใจวิธีการลงทุนได้มากขึ้น นักลงทุนแบ่งออกเป็น สาม ประเภทครับ มาดูกันว่าคุณเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนบ้าง หนึ่ง ประเภทเทรดเดอร์ ลงทุนระยะสั้นๆ เป็นเวลาวินาที เป็นนาที เป็นสัปดาห์ เน้นซื้อขายเร็วใช้เทคนิค Analysis ในการวิเคราะห์กราฟแล้วลงทุน ใช้การนั่งดูกราฟบ่อยๆ สังเกตกราฟและ cut loss หรือเข้าในช่วงจังหวะที่ถูกต้อง จุดแข็งของสายเทรดเดอร์คือกำไรเร็ว เร็วมาก เป็นวินาที เป็นสัปดาห์ หรือเป็น หนึ่งวัน ก็ถือว่ากำไร กำไรค่อนข้างเร็วมากๆ แต่ข้อเสียเหมือนเดิมคือความเสี่ยงสูงมากๆ ต้องติดตามและดูกราฟอยู่ตลอดเวลา เสียค่าธรรมเนียมที่เยอะมากๆ คุณอยากเป็นประเภทนักเทรดเดอร์หรือไม่ นักเทรดเดอร์เก่งๆในไทยก็มีกันเยอะมากครับ สอง Speculator Speculator เน้นการเก็งกำไร Speculator จะลงทุนเพราะว่าคาดการณ์ว่าหุ้นนั้นๆหรือบริษัทนั้นๆจะทำกำไรได้มากขึ้น แล้วเข้าไปในช่วงนั้นๆพอดี ซื้อเพื่อได้ Capital Gain ส่วนต่างในการลงทุน เช่น ซื้อมา ห้า บาท ขายได้ สิบ บาท ซื้อมา หนึ่งร้อย ขายได้ สองร้อย แบบนี้คือส่วนต่างหรือเรียกว่า Capital Gain จุดแข็งของการเป็น Speculator คือได้กำไรอย่างมหาศาล ถ้าเงินต้นอย่างมาก ถ้าเงินต้นมาก เราก็จะได้กำไรแบบมหาศาลและเร็วด้วย ไม่ต้องรอใช้เวลานาน นักลงทุนสาย Speculator จะยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้น เพื่อส่วนต่างใน Capital Gain ตัวนี้มันทำให้เขาสามารถเก็งกำไรที่มากขึ้น อย่าง เจสซี่ ลิเวอร์มัวร์ สาม นักลงทุนแบบ Value Investment สาย Value Investment หรือสาย วี ไอ เนี่ย เน้นเรื่องการหาหุ้นที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว แล้วลงทุนถือระยะยาวๆ ถือยาวๆ เน้น long term ใช้พลังดอกเบี้ยทบต้นอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ เบนจามิน เกรแฮม ชาลี มังเกอร์ คนเหล่านี้เป็นไอดอล เป็นตัวอย่าง หรือเป็นโมเดลตัวอย่างของนักลงทุนสาย Investor โดยเฉพาะผมก็ลงทุนแบบปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะ ได้แรงบันดาลใจมาอย่างมากมายจากปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์และก็เบนจามิน เกรแฮม รวมถึงปีเตอร์ลินชาลี มังเกอร์ด้วย แต่ปีเตอร์ลินเนี่ยเขาจะ ออกในแนวถือไม่ได้ค่อยยาวเท่าไหร่ เขาจะ เน้นหุ้นหรือบริษัทที่ยังไม่โตแล้ว รอให้มันไปไปถึง ห้า เด้ง สิบ เด้ง ยี่สิบ เด้ง แบบนี้ครับ ปีเตอร์ลินจะชอบมาก ส่วนปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เน้นหุ้นที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว ถ้าหุ้นพื้นฐานไม่ดี ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์จะไม่ได้เข้าไปยุ่งหรือว่าซื้อเล่นหุ้นประเภทนั้นๆเลย แล้วทำไมผมถึงเป็นสาย วี ไอ เพราะว่าผมเคยลองเทรดแล้วนะครับ เป็นเงินทดลองนะ ผมอาจจะไม่เหมาะกับการเทรดด้วยซ้ำ เพราะว่าผมลองเทรดแล้ว แค่ลงไปแป๊บเดียวพอร์ตแตก ผมก็เลยคิดว่า อ้าว ผมอาจจะไม่เหมาะกับการเทรด ผมก็เลยมาอ่านหนังสือและทำความเข้าใจเรื่องหุ้นมากขึ้น ก็เลยมีได้แรงบันดาลใจมาจากวอร์เรน บัฟเฟตต์และเบนจามิน เกรแฮม ผมเลยคิดว่าการลงทุนของผมเหมาะกับสาย วี ไอ มากกว่า และทุกวันนี้ผมก็เริ่มลงทุน ตอนนี้ก็ได้ reinvestment กลับมาอย่างเช่น ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับ ก็ยังผมถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแล้วกัน เพราะว่าการลงทุนเนี่ยเราจะรอให้เราชนะตลาดทุกๆปีมันเป็นไปไม่ได้ครับ บางครั้งบางทีเราไม่จำเป็นต้องชนะตลาดด้วยซ้ำ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยบอกว่าต้องชนะตลาดทุกปี แต่อยู่ในตลาดได้นานๆ แล้วใช้พลังดอกเบี้ยทบต้น มันทำให้เรามั่งคั่งและมหาศาล เพราะการลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์เน้นเรื่องรักษาเงินต้นให้ได้มากที่สุด ปลอดภัย สาย วี ไอ เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องมานั่งดูกราฟบ่อยๆ ไม่ต้องตามข่าวบ่อยๆ ไม่ต้องดูหุ้นบ่อยๆครับ ลงทุนทิ้งไว้และทิ้งไว้ยาวๆเลย หก เดือนค่อยมาทำการรีเช็คใหม่ อย่างปีเตอร์ลินบอกว่าสาย วี ไอ เราควรเช็คหุ้นทุกๆหกเดือนว่าหุ้นมีพื้นฐานเปลี่ยนไปไหม หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในองค์กรใน ซี อี โอ เราไปดูไส้ในแล้วทบทวนว่าเรายังน่าลงทุนในหุ้นตัวนี้อยู่ไหม แต่หลักๆเลยวิธีการลงทุนในสาย วี ไอ เน้นเลยนะครับ เน้นเรื่องการอ่านงบดุลของบริษัทหรือหุ้นนั้นๆ เช่น Cash Flow Cash Flow เป็นยังไงบ้าง หุ้นนั้นบริษัทนั้นมี Cash Flow ที่ติดลบไหม อ่าน Balance Sheet เช็คดูดีๆว่าบริษัทมีการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เยอะไปไหม ถ้าบริษัทไหนที่เน้นเรื่องการวิจัยมากจนเกินไป วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเงินของนักลงทุนของอย่างเราๆเนี่ยจะไปลงกับ อาร์ แอนด์ ดี ซะเยอะครับ เยอะมาก แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์จะไม่ค่อย happy กับหุ้นหรือบริษัทที่ ลงทุนกับ อาร์ แอนด์ ดี เยอะจนเกินไป จุดแข็งของสาย วี ไอ ก็คือความเสี่ยงต่ำมาก ไม่ต้องติดตามกราฟหรือดูข่าวบ่อยๆอยู่ตลอดเวลา จุดอ่อนของสาย วี ไอ ก็คือต้องอดทนและรอนานกว่าจะได้ผลลัพธ์ แล้วเราจะลงทุนแบบสายไฮบริดดีไหม ทั้งเทรดเดอร์ สเปกูเลเตอร์ หรือ วี ไอ ถ้าเป็นแบบนั้นลองลงทุนแบบนี้ดูครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาย วี ไอ ครับ ซื้อไว้แล้วทิ้งไปยาวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Speculator ครับ ซื้อแล้วเก็งกำไรบ้าง เป็นช่วงๆ เป็นครั้งคราว แม้แต่ Warren Buffett ก็ซื้อแล้วก็เก็งกำไรเป็นช่วงๆเหมือนกัน แต่ Warren Buffett จะแบ่งเงินเป็นส่วนไว้เลยนะครับ ส่วนที่เก็งกำไร Warren Buffett จะเก็งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่เกินนั้นจะไม่ใช้บัญชีรวมกัน เพื่อป้องกันความเสี่ยง ในการขาดทุนไปทั้งหมด เทรดเดอร์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความถนัดหรือความเหมาะของแต่ละคน ลอง คิดและวิเคราะห์ดูว่าเราเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนบ้าง แล้วคุณล่ะครับ เหมาะกับการลงทุนแบบไหน เป็นนักลงทุนประเภทไหน ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับ